สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Memee channel ค่ะ เย้วันนี้นะคะ เราก็จะมาสุ่ม Gramma popo กันนั่นเองนะคะวันก็เหมือนเป็นวันวาเลนไทน์เนาะ มันจะเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ คือ Gramma popo ลี่เอามา2ครั้งในเดือนนี้เนาะ เป็นของวาเลนไทน์นะคะ เป็นน้องหมีเนาะ คือแบบชุดอย่างย้อมใน wish อะไรนะ ในของขวัญที่ส่งของขวัญอะก็มี ก็นี่เนาะ วันวาเลนไทน์ไม่เหงาแม้อยู่คนเดียว ของขวัญวันวาเลนไทน์ลด 50% ก็ไม่รู้นะคะว่าของขวัญอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า คือเราอะมีผงน้อยมาก มีแค่ 13 ผงเอง ก็ไม่รู้จะสุ่มอะไรได้ดีหรือเปล่า แล้วเพชรเราก็เพิ่งเก็บถึง 200,000 อะ คือแบบมันมาตอนนี้ทำไม เฮ้ย เฮ้ย ทำไมลี่ทำกับเราแบบเนี้ย ลี่ใจร้ายมากอะทุกคน อยากได้ชุดน่ะ เราจะลองใช้สูตรมั่วๆอีกรอบ มันจะได้หรือเปล่านะ อยากได้ชุด อยากได้ชุดนี้ ชึบ ชึบ ปึ๊บ เฮ้ย ได้ชุดครั้งแรก Oh my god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  โอ้โห ก็คือครั้งนี้คือเราจะใช้ 5 ผงเลยนะ ก็คือไม่มีการสุ่มเพิ่ม จริงๆ ไม่มีเพิ่ม <laughs> เขาบอกว่า 2016 ของสวยอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามั่ว โอ้โห ของสวยก็ป้าแล้วออกไป ลอง 2014 มั่งดีกว่าทุกคน เผื่อมันจะมีอะไรดีๆฮะให้เรามั่ง 2014 2014 2014 ไป ชึบ โอ้ย เคยสุ่มไปแล้ว เราอยากได้ชุด หรือเปล่า ไม่ค่อยอยากได้อะ สุ่มก็สุ่มเพื่อเอา อันนั้น เอ้ย ได้ชุดเฉยเลย แต่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ชาตินี้ไม่ค่อยมีอะไรอยากได้นอกจากผมอันนั้น แต่ว่าเราได้ผมไปแล้วไง ไป 2013 มั่ง ช่วงนี้ประหยัดเพชร ได้อันนี้มา ไม่ค่อยอะ แต่มันถูกดี อ่ะ โอเค 300 เพชร โอ้ย เพิ่งเก็บครบ 200,000 เพชรมาหมดอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ยฮะ เพิ่งเก็บครบ 200,000 เองนะเธอ หมดอีกแล้วเหรอ หมดเร็วอีกแหละ โอ้ย 2017 มั่ง 2017 ของวาเลนไทน์เยอะอยู่ โห โอเค ออกเลย รีบออกเลย ไม่เอาแคร์ได้ไหมอ่ะ 2015 ก็ได้ น่าจะมีอะไรดีๆอยู่แหละ มั้ง อึ๊บ เฮ้ยศูนย์ cash เฮ้ยอยากได้ผมมากแม่ อยากได้ผมมากแม่ เฮ้ยขอผมได้ไหมอ่ะ ขอผม ผมไม่ก็ชุดก็ได้ แต่อยากได้ผมมากที่สุด อยากได้ผมมากแม่ อ่ะสองครั้งชึบกดไปให้หมด ถ้าเกิดได้นี่แบบ gift card โอ้โห gift card bye bye ได้กี่คะแนนละ อ่ะ โอเคค่ะอีกอันเดียวนะคะ นี่เนาะ โอเค สุ่มเลย เอาปีอะไรดี 2019ไหมเออ ลอง 2019 เพราะว่าตอนนั้นนะครั้งก่อนอะเราไปสุ่มในตอทอ2019 ของดีมาก ลอง 2019 อีกรอบไหม เอา 2018 ก่อนนะ save save ไว้ก่อน โห save save โอ้ห้าผง ใช้ห้าผงจริงๆ อ่ะ 2013 ละ หรือเปล่า อ่ะ 2013 ก็ได้ อ่ะ ของถูก หุยชุดนอนน่ารักมาก อยากได้ชุดนอน ชุดอลิสของวันเดอร์แลนด์ป่ะอลิสของวันเดอร์แลนด์บ้า อ่ะอลิส แต่คือหน้าไม่เหมือนอลิสเบอร์เวอร์อะแต่ชุดนอนน่ารักอยู่ ผมไม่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 เอาผม เฮ้ยแต่ไม่มีของ rare เลยเหรอ อ๋อ มีเป็นของตกแต่งเนาะ เฮ้ยอยากได้ที่คาดผมนี้ด้วยอะโอ๊ย โอ๊ย งับ งับ เฮ้อเฮ้อพอละ พอ พอเลย พอ หยุดเดี๋ยวนี้ ก็ได้ของมาแล้วนะคะ นี่เนาะ เป็นชุดน้อนหมีสีเนื้อเนื้อช็อกโกแลตช็อกโกแลตหน่อย <coughs> รีใจร้ายอุ้ยชุดนั้นน่ารัก อันนี้น่ารักมากเลย เราชอบมากเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปแต่งชุดแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เนาะแต่ชุดนอนอันนี้ก็น่ารักนะ แต่เราชอบชุดนี้มากกว่า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยเพิ่งเก็บได้200,000หมดอีกแล้วจ้า เฮ้ย เหนื่อย